สวัสดีครับ ฮิปโป Channel นะครับ วันนี้เราอยู่ที่โตโยต้าริทนะครับ ตอนนี้เรามาดูรถรุ่นหนึ่งนะครับ ที่เปิดตัวใหม่เมื่อวานนะฮะ ตอนนี้รถมาที่โชว์รูมเรียบร้อยแล้วนะครับ มาเจอพอดีกำลังลงเทรลเลอร์เลยนะครับ COROLLA Cross นะครับ ตัวนี้ตัวท็อปเลย
นี่รัก
1,199,000 นะครับ โห ไฟหน้าดุมาก โอเค เดี๋ยวนี่เราถ่ายคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวพี่เขาเราไปเก็บ แล้วก็เดี๋ยวถ้าล้างเสร็จยังไงขึ้นโชว์รูมเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวพี่เซลล์เขาจัดการรถเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปเต็มๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ให้ดูเรียกน้ำย่อยกันไปก่อนว่ารถมาแล้ว เดี๋ยวทำรีวิวให้นะครับใน channel ของเรา ใหญ่นะ สวยนะ นี่ไงนะฮะ นี่
ยาก
ไม่ธรรมดา สวยเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราให้พี่เขาทำงานก่อนนะครับ เก็บรถไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาถ่ายกันอีกครั้งนะครับ กับรีวิวคันนี้ COROLLA Cross นะครับ โมเดลใหม่จากทาง Toyota เปิดตัวเมื่อวานเลย ซิงๆเลยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ สวัสดีครับ